เหตุผลที่คุณควรมีทั้ง Cold Wallet และ Hot Wallet คู่กัน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เชื่อเลยว่าทุกคนต้องรู้จักถึงมูลค่าเหรียญ Cryptocurrency สกุลเงินต่างๆได้เป็นอย่างดี เพราะมันมีมูลค่าที่สามารถแลกเปลี่ยนไปมาระหว่างกันได้ และด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นที่ต้องการของกลุ่มแฮกเกอร์ต่างๆ ที่หมายมั่นจะเจาะเข้าระบบเพื่อขโมยเหรียญ Cryptocurrency หรือ Exchange ที่มีช่องโหว่อยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างข่าวที่มีแฮกเกอร์โจมตีบริษัท Exchange หรือแม้กระทั่งโจมตีบล็อกเชนโดยตรง จนทำให้สูญเงินหลายหมื่นล้าน แอดอยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า ระบบบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรปลอดภัยแน่นอน 100% ทั้งนั้น ในวันนี้อาจจะยังไม่ถูกเจาะเข้ามาโจมตีได้ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราควรเริ่มต้นสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองก่อน โดยเฉพาะสาย Cryptocurrency ที่ต้องป้องกันตัวมากเป็นพิเศษ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลที่เราควรใช้ทั้ง Cold Wallet และ Hot Wallet กัน
สร้างรายได้ผ่านการขุดเหรียญ Cryptocurrency Passive Income ช่องทางใหม่ ทำเงินได้แม้กระทั่งตอนคุณนอนหลับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @Rigmaxi มีแอดด้วยนะ
ย้อนมาพูดถึง Crypto Wallet กันสักนิด เผื่อใครยังไม่รู้ว่าคืออะไร Crypto Wallet คือกระเป๋าเงินสำหรับเก็บเหรียญ Cryptocurrency ภายในนั้นก็จะมีข้อมูลการทำธุรกรรมต่างๆ ของเราเก็บเอาไว้อยู่ พูดง่ายๆ เหมือนกับสมุดบัญชีธนาคาร และมันแบ่งได้อีก 2 ประเภท คือ Cold Wallet และ Hot Wallet ในคลิปนี้จะมาอธิบายสั้นๆ เดี๋ยวแอดจะแปะไอคอนไว้ที่มุมบนขวามือ หากใครยังไม่รู้ว่า Crypto Wallet คืออะไรสำหรับเรื่อง Cold Wallet คือกระเป๋าเงินที่ใช้สำหรับเก็บเงิน Cryptocurrency ประเภทหนึ่ง แต่จะอยู่ในรูปแบบของฮาร์ดแวร์ เป็นอุปกรณ์ที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับ Flash Drive ที่เราได้เห็นโดยทั่วไป แต่มันไว้สำหรับเก็บเงิน Cryptocurrency ซึ่งมีความปลอดภัยที่สูงอย่างมากหากเรารู้จักใช้งาน แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเราลืมที่เก็บหรือทำมันหาย เท่ากับว่าเราสูญเสียเงินทั้งกระเป๋ากันเลยทีเดียว ส่วน Hot Wallet จะเป็นกระเป๋า Cryptocurrency อีกชนิดหนึ่งที่เก็บเงินได้เหมือนกัน แต่มักจะสร้างใน Exchange หรือผู้ให้บริการเกี่ยวกับกระเป๋าเงิน Wallet โดยเฉพาะมากกว่า ข้อดีคือมันมีการเชื่อมต่อตลอดเวลา ทำให้เราสามารถถ่ายโอนเหรียญได้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่ข้อเสียเลยก็คือ ถ้า Exchange นั้นมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ไม่แข็งแกร่งมากพอ ก็เสี่ยงที่จะถูกโจมตีได้ ต้องบอกเลยว่าหลายคนด้วยความที่ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายในการถ่ายโอน รวมถึงการรักษาอุปกรณ์ทำให้เลือกที่จะเก็บเงินที่เดียว และเก็บเหรียญไว้เป็นปริมาณมหาศาล และส่วนมากจะเก็บไว้ใน Hot Wallet กันอีกด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็มีหลายปัจจัยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากตัวเราเอง และจากผู้ให้บริการโดนแฮกเกอร์โจมตี และเคสส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากการที่เราเผลอไปดาวน์โหลดอะไรแปลกๆ หรือโดนเจาะเข้าอีเมลที่ยืนยัน 2FA เอาไว้ จนทำให้โดนแฮ็กได้ ถึงแม้ Exchange ที่มีบริการเกี่ยวกับด้าน Wallet จะมีความปลอดภัยสูงขนาดไหน มี User ที่เชื่อมั่นมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยังมีโอกาสถูกโจมตีได้ อย่างเคสของ Binance ที่ถูกแฮ็กเหรียญ Bitcoin ไปกว่า 1.2 พันล้านบาทก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และจะดีกว่าที่หากคุณเป็นคนติดตามข่าวสาร ก็มักจะได้ยินเรื่องของการถูกเจาะระบบบ่อยๆ นอกจากแพลตฟอร์มจะมีการป้องกันแล้ว ตัวเราเองก็ควรป้องกันด้วยเช่นกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เราสูญเสียเหรียญไปทั้งหมด เราควรมีทั้ง Hot Wallet และ Cold Wallet ใช้งานควบคู่กัน เพื่อไม่ให้เวลาโดนโจมตี เราจะต้องเสียเหรียญทั้งหมดไป หากคุณมีเหรียญเป็นจำนวนมากและจะดองไว้ยาวๆ เบื้องต้นก็อาจจะหา Cold Wallet ที่เป็นฮาร์ดแวร์ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งมาเก็บไว้ก็ดี เดี๋ยวนี้ตัวฮาร์ดแวร์ถูกมาก และมีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อด้วย และสำหรับคนที่เป็นสายดองเหรียญ รวมถึงนักขุดเหรียญ Cryptocurrency ที่ยังไม่มีplan จะแลกเปลี่ยน ก็มักจะสะสมเหรียญไว้ใน Cold Wallet เหมือนกัน เพราะอย่างน้อยๆ ตัว Private Key เราก็เป็นคนดูแลเอง และทรัพย์สินต่างๆ ก็อยู่ที่มือเราด้วยเช่นกัน สำหรับ Hot Wallet ก็อาจจะเป็นที่เก็บเหรียญมูลค่าไม่สูงมาก หรือเป็นเหรียญที่มีการแลกเปลี่ยนบนกระดานบ่อยๆ ก็เก็บไว้ในนั้นได้เช่นกัน แต่อย่าลืมว่าคุณต้องไม่โหลดโปรแกรมแปลกๆ หรือคลิกลิงก์แปลกๆ จนแฮกเกอร์สามารถเจาะเข้าคอมพิวเตอร์เรา และสามารถขโมยรหัสไปได้ด้วย ถึงแม้ว่าโอกาสที่มันจะแฮกได้น้อยมากก็ตาม เราก็ควรกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ เพราะถึงแม้บางครั้งมูลค่าของมันไม่ได้มากมายอะไร แต่มันก็ยังเป็นสินทรัพย์ของเราอยู่ดี นอกจากนี้สายขุดเหรียญ ถ้าคิดจะขุดแล้วถือยาวๆ อย่างน้อยก็หา Hardware Wallet ไว้สักอันสำหรับป้องกันเหรียญของเราให้ปลอดภัยก็ดีเหมือนกัน ส่วนใครที่เป็นทั้งสายเทรดและสายดองถือยาวๆ แนะนำว่าให้ใช้คู่กันไปเลยจะดีที่สุด จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์วัวหายล้อมคอกขึ้น